สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันอังคารที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ ปิดทรงตัวที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ซึ่งถ้าจะเห็นว่าเมื่อคืนวานนี้นะคะ ราคาทองคำมีการพุ่งขึ้นไปสูงก่อนนะคะ ก่อนที่จะปรับตัวลดลงมาค่ะ ซึ่งการปรับตัวสูงขึ้นนี้นะคะ ได้รับความคาดหวังจากการที่ทาง อี ยู อาจจะมีการช่วยเหลือกรีซใดๆก็ตามค่ะ แต่เมื่อผลสรุปออกมาแล้วนะคะว่า มีความคืบหน้าแค่ต่อเวลาให้กับกรีซอีก สอง ปีในการแก้ไขปัญหาการขาดดุลการคลังนะคะ แต่ยังมีความขัดแย้งทาง อี ยู แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ที่ยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะลดหนี้ให้กับกรีซเมื่อไหร่นะคะ และยังไม่แน่ว่ากรีซจะได้รับเงินช่วยเหลือได้ทันกำหนดเวลาหรือไม่ ก็กดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงมานะคะ ซึ่งนอกจากนั้นนะคะ ตัว ที่ยังต้องจับตาดูอื่นๆนะคะ ก็ได้แก่การที่ทางสหรัฐนะคะ จะแก้ไขด้านปัญหาหน้าผาทางการคลังได้หรือไม่นะคะ ซึ่งประเด็นตัวนี้เองก็ต้องจับตาดูนะคะ แต่ว่าทางตลาดทองคำยังได้รับปัจจัยบวกจากตลาด physical นะคะ ในช่วงเทศกาลนะคะ ทิวาลีของทางอินเดียค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ จะมีแรงซื้อทองเข้ามาค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามจากการที่ทางอินเดียเนี่ย ปัญหาทางเศรษฐกิจยังไม่ได้ดีมากนัก ก็ทำให้อาจจะไม่ได้เป็นแรงหนุนราคาทองคำเท่าที่ควรค่ะ สำหรับตัวเลขอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ราคาน้ำมันนะคะ เมื่อวานนี้มีการปรับตัวลดลงมานะคะ โดยดาวโจนส์มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบห้า จุด ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงนะคะ มาอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ขณะที่ เอส พี ดี อาร์ ถือเท่าเดิมค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ตันนะคะ ถ้าเราลองมองดูภาพกราฟทับเทคนิคในราย สี่ ชั่วโมงหรือระยะสั้นนะคะ ราคาอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมาได้นะคะ หลังจากที่ชนแนวรับสำคัญค่ะ แต่หากถ้ายังไม่สามารถทะลุผ่านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ การอ่อนตัวลงมาก็ยังเป็นไปได้อยู่นะคะ ซึ่งถ้ามองจากภาพกราฟรายวันแล้วก็จะเห็นว่า ราคาทองคำนะคะยังมีแนวโน้มจะสามารถอ่อนตัวลงมาได้อีกนะคะ ต้องรอดูว่าวันนี้จะรับอยู่ที่ระดับใดนะคะ ถ้ารับอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะ ราคาก็จะกลับมาเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway up ต่อไปนะคะ แต่ถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวสัญญาณลบจะมีมากขึ้น ดังนั้นนะคะ รอดูการปรับตัวลดลงในวันนี้ให้ดีนะคะ ว่าจะอยู่ที่ระดับใดค่ะ ถ้าลงมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะ ก็สามารถทยอยซื้อได้นะคะ เพื่อทำกำไรบริเวณแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยวันนี้ให้แนวรับนะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ